งาน live stream เครียดทุกงานครับ เพราะว่าเป็นงานที่ห้ามพลาด ช่วงโควิดก็จะมีงานแปลกๆ อย่างเช่น งานศพเป็นงานของต่างชาติ อยากจะให้คนทางบ้านเขาดูด้วย พูดคุยกันในงานได้ผ่านซูม สุริยันสุภเกตมการฟรีแลนซ์ live streaming เรียนภาพยนตร์เนี่ยมันก็ต้องเรียนถ่ายภาพก่อน สมัยก่อนก็คือเป็นฟิล์มพอจบมาปุ๊บกลายเป็นยุคดิจิตอลผมมาศึกษาทางด้านดิจิตอลเพิ่ม ตอนนั้นก็ทำงานประจำถ่ายภาพแฟชั่น สยามโฟโตมี ตอนนั้นก็คือเจ้านายอ่ะเขาโอเคมาก เขาซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีมาให้ลูกน้องเล่นทำงานสตูดิโอตรงนั้นก็อยู่ประมาณปี 2 ปี ผมก็ออกไปได้ลองงานด้านเบื้องหลังภาพยนตร์ ผลปรากฏว่าเหมือนหนังจะไม่ได้สร้าง คราวนี้ผมก็เลยเปิดสตูดิโอถ่ายภาพแต่งงานแถวเจริญกรุงครับผมด้วยเงินส่วนตัวที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ทำมาได้สักพักหนึ่งโดยที่ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ เรื่องการจัดการการบริหาร ก็เลยทำได้ประมาณปีหนึ่งแล้วก็ไม่ไหวครับผม ผมเริ่มมาเป็นฟรีแลนซ์ครับ ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ เป็นมือปืนให้กับรัวเวดดิ้งให้ที่อื่น ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะทำอะไรที่มันสนุก มันมีความสุขมากกว่าทำงานประจำครับผม จุดเริ่มต้นนะครับ งาน live stream เนี่ยผมไปถ่ายงานของมิสแกรนด์แล้ว PD มิสแกรนด์คุยกับผมเขายังขาด live stream ซึ่งเขาก็ให้โอกาสผมก็โอเค อยากจะลองดู ซึ่งการลองในครั้งนั้นน่ะผมยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย ผมก็ค่อยๆมาศึกษา ซึ่งเอาอุปกรณ์ตัวเก่าเนี่ยเข้ามา adapt ในงาน live stream ครั้งนี้ครับผมพอรู้ว่าถ้าผ่านงานนี้ได้ก็สามารถไปต่อได้ไกล ตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นงานที่ชอบเลย ต่อไปคิดว่าน่าจะมีลูกเล่นอะไรที่มากขึ้น ก็เลยมองเห็นว่าช่องทางนี้น่าจะไปต่อได้ scope งานไลฟ์ผมสามารถทำได้ตั้งแต่งานสัมมนา งานไลฟ์ขายของ งานเลี้ยงปีใหม่ งานจับรางวัล ช่วงโควิดก็จะมีงานแปลกๆ อย่างเช่น งานศพเป็นงานของต่างชาติ อยากจะให้คนทางบ้านเขาดูด้วย พูดคุยกันในงานได้ผ่านซูม งาน live stream เครียดทุกงานครับ เพราะว่าเป็นงานที่ห้ามพลาด ต้องเตรียมอุปกรณ์ซ้อมก่อนวันจริงครับ ต้องมีอุปกรณ์สำรองด้วยเผื่อวันจริงจะมีปัญหา งานพลาดจริงๆ น่าจะเป็นงานแรกๆนี่แหละครับผม เรื่องเสียงที่ส่งสัญญาณเสียงมาไม่โอเคเลย พอเรามีประสบการณ์เราก็สามารถแก้ทีหลังได้ครับผม ผมก็ไม่เคยคิดปิดโอกาสเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องทุนน้อย เราไม่จำเป็นจะต้องลงทุนทีเดียวครับ เราสามารถซื้ออุปกรณ์ทีละอย่างได้ ค่อยๆดูไปว่าอันไหนสำคัญก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดจากการลองครับผม ลองจนมาเจอกับงานที่รักครับผม